ไรห่างกัน <laughs> ไปเรื่อย
อ่ะ สอง อี พี แล้ว
ค่ะ
เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างคะ
ก็
เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ
ฝนจะตกหรือลมจะแรงเท่าไหร่คะ
จริงๆสอง อี พี ครับผมเราได้เห็นเป็นเรื่องราวที่เกริ่นถึงการที่เราไปสวิตเซอร์แลนด์กัน
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็จะกลับมาไทยแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับทำไมถึงกลับมาไทยครับ
เพราะว่าฟองสบู่แตกค่ะ
จริงๆเป็นเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจครับเลยทำให้ทำให้ตระกูลจุฑาเทพมันต้องเรียกตัวทุกๆคนกลับบ้าน
พ่อแม่ก็ฝั่งนี้ก็ต้องเรียกตัวกลับบ้านเหมือนกันใช่ค่ะ
แล้วก็เอาปมกลับมาด้วยฮะเยอะแยะมากมาย
ผูกไว้เต็มไปหมดเลยค่ะที่นู่น
แสดงว่ากำลังเริ่มเข้มข้นขึ้น
มาก
เข้มข้นมากๆ
แค่เปิดมาก็เข้มแล้วตอนนี้ตอนนี้ข้นเลยค่ะใช่
ตอนนี้เข้มมากครับรณภูมิกินผักเข้มมากตอนนี้ นะครับ
พี่ภูมิมาเมื่อไหร่คะ
คือหลายๆคนบอกว่าสารไปสอง อี พี รณภูมิหายไปไหน อยู่นะครับเปิดมาหน้าปกก็เจอภูมิแล้วนะครับแต่ในเรื่องอาจจะไม่เจอแต่อดใจรอนิดนึงเพราะอาทิตย์นี้ภูมิมาแน่นอนครับ
มา
แน่นอนนะครับ
ตัวละครใหม่ป่ะครับ
เป็นตัวละครใหม่ครับ เป็นแกะกล่องเลยเขาบอกว่าเดี๋ยว อี พี นี้จะแนะนำตัวละครใหม่หลายตัวนะครับผมหนึ่งนั้นคือรณภูมิจุฑาเทพครับ
แต่แต่กล่องเปิดไปแล้วนะแล้วปิดอีกรอบแล้วเปิดใหม่
ใช่
อ่าอย่างนี้นี่เองโอเคค่ะ
นะครับ
มันจะไม่งงกันใช่ไหม
ไม่งงครับไม่งงครับ
เราคุยตอนนี้น่าจะงงแล้ว
แต่ว่าแค่สอง อี พี นี้ก็คือติดเทรนด์
ติดเทรนด์มากๆก็ต้องขอบคุณด้อมฟ้าทุกคนด้วยที่ช่วยช่วยพาเราขึ้นเทรนด์ทั้งเทรนด์โลกเลยแล้วก็เทรนด์ในไทยด้วย
ใช่
ใช่ครับ
ครับผมรู้สึกดีใจมากๆครับ
เรียกว่าเป็นสอง อี พี ที่พอจบออกไปแล้วคือกระแสเกินคาดมากๆค่ะเราก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจกับ แฟนๆที่ชื่นชอบแล้วก็แบบไม่หลับไม่นอนไม่รู้นิ้วล็อกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีเราหลับไปแล้วแฟนๆยังคอยปั่นเทรนให้ก็ต้องขอบคุณด้อมฟ้าทุกคนมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกๆบ้านเลยค่ะที่ทำให้พรชีวันแบบมีกระแสขึ้นมามากมายขนาดนี้ค่ะ
ก็ภูมิใจแทนทีมงาน
ตลอดใช่ไหมบอกว่าใคร
อ่านตลอดครับ
อ่านตลอดครับผม
จริงๆเวลาเราหลังจบละครนะครับเราจะมี space กัน space กันเองเดี๋ยวเราเราจะมาอ่านอ่านเอ่อตัว X กันด้วยว่าใครโพสถึงเราว่าอะไรกัน
ใช่มีคำถามอะไร
มาคำถามมาพูดคุยกันกับทั้งทางทีมผู้จัดเองผู้กำกับเอง
ครับ
นะครับผมก็นักแสดงทุกท่านใช่ครับนี่ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่เวลาฟัง Space ก็เข้ามาร่วมสนุกกับพวกเรา
ใช่
นะครับผมซึ่งพิธีกรอาจจะชอบเล่นเอฟเฟกต์หน่อยขอโทษด้วย
เป็นดีเจ
เป็น
แต่พี่ยอนเก่งมากนะเรียกว่าดำเนินรายการดีค่ะ
ขอบคุณครับได้นางเอกดีก็เลยดำเนินรายการ
ทุกคนน่ารักหมดเลย
แต่ก็จะมีความวุ่นวายหน่อยนะครับ
อย่างที่เห็นตอนนี้แล้ว
ไม่หน่อยพี่ว่าไม่หน่อย
นอกจากเชิญชวนทุกคนที่ดู อี พี ต่อๆไปของพรชีวันเราแล้วเวลา Space ก็อยากให้ฝากทุกคนมาร่วมพูดคุยกันครับเดี๋ยวเราจะสุ่มผู้โชคดีเนี่ยขึ้นมาพูดคุยกับเรากันดูละครจบแล้วมาสนุกต่อกับ Space พรชีวันครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเรารับทั้ง feedback ที่ดีแล้วก็ feedback ที่เราต้องแก้ไขก็คือรับทั้งคำทั้งคำติชมก็คือทั้งติทั้งชมเลยค่ะเพื่อเอากลับมาฟังว่าแบบเราจะเอาไปแก้ไขหรือว่าพัฒนาต่อยังไงค่ะ
ใช่ค่ะ ตัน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 
นี่
ใช่ไหมครับพี่ก้าวใช่ไหมครับพี่ก้าว
ตันตัน
เปล่าฮะไม่มีอะไรครับ
อ่า
นอกจากนี้เห็นว่ามีการร้องเพลงใช่ไหมคะเทรนหรือว่าติดขึ้น
เอา
ใช่ใช่ใช่
ใช่
จริงๆ challenge ของเราแบบว่ามันจะเพิ่มขึ้นไปทุกทุก อี พี
อ่า
ค่ะ
นะฮะ
เป็นไงร้องเพลงเป็นยังไงคะจากการร้องเพลง
ล่าสุดร้องเพลงละครครับ
ร้องเพลงละคร
พี่ก้าวชอบมากร้องเพลงละครเนี่ยพี่ก้าว
เขาถามเขาถามพีพีร้องเพลงรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อ
เขินมากเขินเพราะว่า
ถามนี่ดีกว่า
ทุกอย่างเร็วมากอ่ะ
ครับ
คุณแดนนี่เขาตั้งใจมากในการที่ร้องเพลง
วันนั้นใช้เวลาซ้อมแบบน้อยมาก แต่ก็ถือว่าทำเต็มที่แล้วครับ
อ่า ใช่ครับ
ครับผม
ติดสำเนียงตลอดเลยนะคะเนี่ยคุณแดนนี่
ทำเต็มที่
คุณแรปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมแรปโอ้แล้วผมก็แรปเป็นซีมอนแล้วก็พูด
ใช่ครับ
พูดแรปแบบไม่ชัดด้วยนะครับ
อ๋อคุณคุณแรปฝากละครได้ไหมครับ
โอ้โห ตอนนี้เลยเหรอครับ จะดีเหรอครับ
คุณทำได้ไหมครับ
นักข่าวจะกลับหมดนะครับ
ฮะ
นะครับ
แล้วนอกจากนี้จะมีแบบความพิเศษอะไรบ้างถ้านอกจากร้องเพลงแล้ว
มีครับล่าสุดเป็น challenge ใช่ไหมพี่ออฟพี่ออฟ
challenge ต่อไป
challenge ต่อไปค่ะ
challenge
ก็คือเต้นปะ
เต้นใช่ไหมครับ
เต้น
เต้นปะใช่
ต้องเท่าไหร่ถึงจะออกมาเต้นหรือยังไง
ต้องเท่าไหร่ล่าสุด
เอาเท่าไหร่
ล่าสุดบอกว่าพี่ๆเห็นพี่ๆเขาคุยกันเก้าแสน
เก้าแสน K
เก้าแสน K
ใช่ค่ะ
ใช่
เต้นอะไรนะ
ยายแรม
พอมีตัวอย่างไหมฮะพี่กัตยายแรมเป็นไง
เออเราเก็บไว้รอให้ถึง
ใช่
หรือว่าถ้าแฟนๆอยากให้ทำอะไรก็ส่งเพิ่มเข้ามาได้ค่ะ เราจะได้แบบมาช่วยกันเลือกคัดสรรว่าอยากทำอะไรให้
แต่ล่าสุดนี่สาวบางโพไปแล้ว
อ่า
ใช่
ตลอด
ไม่เขาบอกว่าเดี๋ยว
มีให้ทำตลอด
สาวบางโพเขาก็อยากให้เต้นเต็มๆอีก
แต่เราเต้นเบาๆให้ดูไปแล้วในไลฟ์
ซึ่งคำว่าปฏิเสธไม่มีอยู่ในพรชีวันค่ะรับหมดทุกอย่าง
ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ทุกอย่างที่เต้นนะครับ พระนางจะเป็นคนทำก็คือคุณเก้านพเก้ากับคุณพีพีคุณบีดี
ถูกต้องค่ะ
แล้วคนคนอื่นเหรอคะคือกองเชียร์
กองเชียร์
ใช่ครับ
เป็นผู้ฟังค่ะ
เป็นผู้ฟังและผู้ดูที่ดีครับ
ครับ
บางบางครั้งเวลาดูเราก็ขำบ้างเพราะว่าสนุกกับเพื่อน
ค่ะสนุก
โอเคสนุกกับเพื่อนให้กำลังใจเพื่อน
อ่าขอบคุณมากครับที่รออยู่นานมากรอคนทักอยู่นานมากวันนี้ก็จะเห็นบรรยากาศเบื้องหลังของด้านหลังของเรานี่ก็จะเป็นบรรยากาศ fansign ของเราก็หนังสือที่ผมถือนี่ก็เป็น photobook ครับ ที่เราไปถ่ายทำกันที่สวิสมาก็จะเป็นภาพเบื้องหลัง เอามาฝากฝากแฟนๆทุกคนครับ
ค่ะ
อืม
ใช่บอกเลยว่าข้างใน
ไปพีพี
สวยมาก
ขายของด้วย
ก็เรียกว่าหนังสือเล่มนี้ก็คือจะรวมความรู้สึกแล้วก็บรรยากาศต่างๆ ที่เราไปถ่ายทำกันที่สวิตค่ะ ทุกคนจะได้เหมือนไปเที่ยวกับเรา แล้วก็ดื่มด่ำความรู้สึกไปด้วยกัน รู้ลำดับเหตุการณ์ รู้การเดินทาง รู้สถานที่เพราะว่าเราจะมีบรรยายด้วยไม่ได้มีแต่รูปอย่างเดียว ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกเลยว่าสวิตไม่ได้เป็นแค่ชื่อประเทศที่อยู่บนแผนที่โลก แต่ว่ามันคือความรู้สึกและมวลรวมของพรชีวันที่ได้รวมมาอยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้วค่ะ
ใช่ครับ
สวิต
อะไรนะคะ
เยอะครับเยอะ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  เราจะเห็น
ขโมยกล้อง พี อาร์ ครับ ชอบขโมยกล้อง พี อาร์ มาถ่ายเล่นกันใช่ครับ
รูปฟิล์มก็มีอะไร
ใช่ครับ
แล้วรายได้จากที่เราเราขายหนังสือได้เราก็จะนำไปทำบุญทั้งหมดเลยครับ
ใช่
คือเรียกว่าเราจะได้ภาพสวยๆ ดูแบบว่ารสชาติอร่อยๆ จากพรชีวันแล้วเรายังจะได้ทำบุญร่วมกันด้วยครับ
ใช่
เรียกว่าอิ่มทั้งความรู้สึกและอิ่มทั้งบุญด้วย
อืม
นะครับ
อิ่มตาอิ่มใจค่ะ
อันนี้ถ่ายถ่ายที่สวิตหรือถ่ายที่สวีทครับเนี่ย
โอ้
นี่เพิ่งคิดได้ตอนนี้เลยปะคะเนี่ย
ต้องถามเขาแล้วค่ะ
เรียกว่าขายได้ไปคือคุ้ม
คุ้มครับ
แน่นอนค่ะ
เซนน่ะคุ้มครับ
หมายถึงไปส
แดนนี่ก็คุ้มครับพี่ออฟก็คุ้มครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนเราคุ้มทางด้านการทำงาน
ใช่ในด้านจิตใจ นี่หนูสั่งแยก
ไม่ไม่ผมผมเป็นทีมงานไงพี่ก้าว
อ๋อ
คือถ้าผมไม่ไปเนี่ยจะไม่มีใครแบบว่าไปซื้อน้ำให้
ค่ะ
ถือไม้บูมถือไฟให้ไงพี่ก้าว
เอาขอบคุณ
ใช่ไหมพี่ก้าว
ฮะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
พี่ก้าวค่ะรีวิวหน่อย
เปิด
นิดนึงนิดนึงพอนะนิดนึงพอนะ
เบาๆเบาๆ
นิดนึงอ่า
หมดละ
แอบดูก่อนนะ
เฮ้ยบาง
ดูเหมือนกันนะเนี่ย
ผมขอเลือกนิดนึงนะครับเพราะว่าบางบางรูปเนี่ยมันเป็นซีนสำคัญมากๆ มียันซีนจบเลย
คุณคุณดูก่อน ได้นี่ได้
อันนี้ได้ปะ
ได้
ได้ได้ได้
หนึ่งแสนทันเท
นี่ฮะ
สวยมาก
ซึ่ง
สวยมากขอบคุณครับ
บอกว่ารูปเดียวกันข้างหลังครับ นะครับสวยมากสวยมากครับสวยมาก
นี่ฮะ ก็จะเป็นรูปตัวอย่างของเราครับ
ใช่ค่ะ เห็นวิวทุกอย่างพาโนรามามากเลยค่ะ
อันนี้กี่เทค
ไม่หรอกจริง ๆ มันเป็นการ snap แบบว่าในซีนอะไรแบบนี้มามาฝากด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็บางรูปเราก็จะได้เห็นครับ วันนี้ก็ฝากทุกคนด้วยครับ จริง ๆ มันเป็นเราเอามาเพื่อเราอยากให้ได้เจอพี่ๆด้อมฟ้าของพวกเราครับเพราะว่าเราตั้งแต่เริ่มถ่ายทำละครมาหรือว่าตั้งแต่เปิดกองหรือว่า อี พี เอละครออนไปแล้วสอง อี พี เราก็ยังไม่เคยได้เจอกับแฟนคลับของเรา
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เลยมีโอกาสก็เลย
ครั้งแรกค่ะ
อยากจะจัดงานนี้ขึ้นมาครับ
วันนี้เป็นวันที่ครบที่สุดครับที่นักแสดงทุกท่านผู้จัดเองผู้กำกับเองนะครับผมแล้วก็แฟนคลับด้อมฟ้าของเราจะได้มาเจอกันครับแบบเต็มๆเรียกว่าเป็น
วันสำคัญ
ครอบครัวอบอุ่นของด้อมฟ้าเลย
ครับ
คือแฟนๆด้อมฟ้าจะได้เห็นตัวละครออกมาใช้อยู่เขาเรียกว่าอะไรอะได้เห็นตัวละครที่อยู่ในพรชีวัน
ตัวจริง
กระโดดออกมาจากละครค่ะในชีวิตจริง
ไหนกระโดดให้ดูหน่อยเร็ว
หนึ่งสองสาม
อ่าเก่งมากนะครับ
ประมาณนี้
เอาไหนลองกระโดดดูดิพี่
อ่าเก่งมากนัสลิดกู๊ดบอยกู๊ดบอยเก่งมาก
อ่ะสุดท้ายแล้วฝาก รับกับพรชีวันหน่อยจ้า
ฝากหน่อยครับ พี่ไม่พร้อมฝากจริง
เพราะว่าวันนี้พี่เก้าไม่ค่อยสบาย
ขอโทษด้วย
แต่ว่าแบบอยากมาเจอแฟนๆ
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะฝากพรชีวันไว้ด้วยนะคะ เชื่อว่าละครเรื่องนี้จะให้อะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่ใช่แค่ความสนุกหรือว่าการแก้ปัญหาหรืออะไรต่างๆ แต่ว่าทุกคนจะได้เห็นครบทุกรสชาติละกัน แล้วก็รสชาติของชีวิตด้วยอืมก็อยากจะฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าความหวานของเราแบบไม่ได้มีแค่ความหวาน
อืม
ขมก็มี
อืม
เปรี้ยวมีปะ
เรียกได้ว่าครบรสครับ
ครบรสค่ะ
ครบรสเลยดีกว่า ใครอยากดูรสไหนนะครับผมดูให้ครบทุกตอนจะได้ครบทุกรสจากเราครับ
ใช่ค่ะ
ใครดูแล้วคิดเห็นยังไงก็ฝากในแฮชแท็กของเราได้เลยนะ พวกเราเนี่ย พวกเรานักแสดงและทีมงานทุกคนเนี่ยรับฟังข้อคิดเห็นนะ
ใช่
รับฟังทุกคำติชมนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
พบกับพวกเราได้ใน X นะครับผมแล้วก็อย่าลืม Space ของเราด้วย
ใช่ครับ
มาเจอเจอกันนะครับ
ใช่ค่ะไว้เดี๋ยวเจอกันนะคะฝาก
แล้วก็
ครับ
ขอฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงว่าคืนนี้นะคะ แฮชแท็กพรชีวัน อี พี สาม ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ
ครับ
ท้ายที่สุดนี้อย่าลืมติดตามพรชวนของเรานะครับผมได้ทางช่อง สาม นะครับผมแล้วก็อย่าลืมดูออนไลน์ผ่านสาม plus ได้นะครับผมรับรองว่าคุณจะไม่พลาดตอนไหนเลยนะครับใครพลาดในทีวีนะครับดูผ่านออนไลน์ก็ได้
ใช่
นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก ๆ ครับพี่ๆ รอนาน